ตอนนี้เราจะตำป่นเห็ดเข้าไคเราจะเอาเห็ดเข้าไคไปจี่เราใส่รสดีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วเราก็จะเสียบไม้ค่ะ ใส่เกลือให้มันเค็มๆนัวๆนะ อันนี้ย่างเห็ดเข้าไคเดี๋ยวจะมาตำป่นค่ะ เราจะตำเห็ดเข้าไคนะคะ ใส่เห็ดลงไปในครกค่ะ
ไปตั้งเดี๋ยวเอาพริกมาใส่
ตอนนี้เรากำลังตำเห็ดเข้าไข่นะคะตำป่นเห็ดเข้าไข่กินกับข้าวเหนียวแซ่บเด้อนี่เด้อ ข้าวสวยก็แซ่บด้วยนะ โอ้ยยายข่อยหูว่าเจ้ามากบักลำไยมื้อหลังข่อยสิซื้อมาฝากเจ้าข่อยมาหาเจ้าตำป่นเห็ดเข้าไข่ตำเห็ดละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้แล้วนะคะลงไป มีพริกมีหอมมีกระเทียมนะอยู่ในนี้เราก็ใส่ลงไป แล้วก็ตำให้มันเข้ากันนะคะ ขาดไม่ได้นะคะผงชูรสเนี่ยใส่ผงชูรสนะคะ บูท
ยายคุยเสย
<laughs> ต่อไปก็ใส่ปลาร้า
เข้มข้นเลย
1ช้อนเรียบร้อยนะคะเอาเห็ดเข้าไข่ไปย่าง พอย่างเสร็จเราก็มาซอยแล้วก็มาตำ พอเราตำเสร็จเราก็เอาพริกที่เราตำไว้แล้วพริกหอมกระเทียมใส่ลงไปใส่ลงไปเสร็จก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็น้ำปลาร้าแค่นั้นถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพแล้วก็ชิมค่ะ อร่อยแซ่บ ซิมหรอบ่ซิมเบิ้งมันแม่นรสเล่าบ่
ผ่านการพาสเจอไรซ์
ไม่ตายตายหรือไม่ตาย ไม่ตายค่ะเจ พอแล้วนะคะแพ็กเกจ ไปเราไปใส่